สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดี อึมครึมนิดหน่อย พี่นิดก็ชวนไปกินข้าวบนดอย หวังว่าจะไม่เจอฝนเนาะ อันนี้เราก็เตรียมผักขึ้นไปฝากเพื่อนๆที่จะมากินข้าวด้วยกันนะคะ ก็มีเบี้ยผักแล้วก็ผักชีที่มีในบ้านนิดหน่อยนะคะ เอาไปแบ่งกันกับเพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นเบี้ยผักบุ้ง ไปฝากทุกคน แล้วก็มีเขียนชื่อไว้ด้วยนะคะ เพื่อความไม่งง เพราะว่าของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ พร้อมแล้วเราก็เตรียมตัวขึ้นดอยกันเลยค่ะ
ทำบ้าน หัวเจี๊ยบทำ เชน
โครงการพันล้านเลย
เตอร์เย่ฉีนั่นแหละที่เขาทำกัน
ที่จริงๆมันมีอยู่
เอานี้ลงเลยนะ ไม่ตัดนะ
มีอยู่อย่างเดียว
ซาลาเปาหมูสับนะฮะ รับอะไรเพิ่มมาขนมจีบ
เสียง เสียงกรุณาหวานกว่านี้นิดนึงค่ะ
เอาอะตายหาเลย
เอาให้แบบว่า
ขนมจีบไม่มี
หวานเป็นยังไงอะ
สับปะรดค่ะ
รีวิวหน่อยค่ะรีวิวคนงาม
สับปะรด
ลิคนงามนะเจ้าสับปะรดเจ้า
คนเหนือเจ้า
บัดนี้เนี่ยคนเดียวค่ะ ตากล้องค่ะคนแม่เจ้า
นี่ซาลาเปาซาลาเปา
สารพัดน้องดาวรีวิวอะไร
ซาลาเปาหมูสับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงน้องดาก็มีของดิว
อ่ะ
เออ น้องดาวรีวิวอันนี้
มีขนมขนมใช่ไหมคะ
ขน มมันใช่ไหมคะ
ทำไมมีแต่คนเสียง
ฝีมือ
เสียงหวานเสียงอร่อยจังเลยกูหมูอ่ะเนื้อ
ฝีมือพี่ช่อ
ไป
ไปดูเนื้อก่อน
พอแหละอ๋อนี่
แม่ครัวทำอะไรอ่ะ
แอบเดียวแอบเดียว
ปิ้งเนื้อจ้า อร่อยนะคะ
หอมแล้วเนี่ย
ต้องชิมนะคะใส่กับดอกไม้
ดู
ทำอะไรกันคะสาวๆ ทำอะไรกัน
เต้นมาเต้นมา
ปิ้งจ้า
เต้นมาปิ้งย่างค่ะมื้อนี้คนไทย
ปิ้งย่างย่างนะคะ
คนนึงก็ช่วยค่ะช่วยดูแล้วก็เต้นไป
<laughs> มีขาแดนซ์มาด้วยนะคะ
แดนค่ะ ไม่ยอมแก่ฮะ
<laughs>
สู้ๆค่ะอิตาลีสู้ ไม่ใช่คนไทยอะ
วันนี้วันหนุกหนานสาวๆ มาปิ้งย่างบ้านพี่นิดกัน
เอาใส่อะไรอ่ะนี่นะ
อ๋อไหนย่างใส่ เตาถ่าน
มีแม่หล่นเลยอ่ะ
เรื่องจะล้นนักละเก้าเนี่ย
อร่อยอร่อย
อันนี้ป้าฝน confirm ว่าอร่อยนะคะ
เดี๋ยวแวะ อร่อยอร่อยเดี๋ยวจะไปตำน้ำจิ้มให้แป๊บนึงนะ
อันนี้มือตำป้าฝนมือตำ
มือตำมือยำ
ตำทุกสิ่งทุกอย่าง
วันนี้ใส่ไม่ดี
<laughs> อร่อยทุกอย่างด้วย อันนี้ทำอะไรคะ
กำลังทำน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้ม
เตรียมหั่นต้นหอมผักชีค่ะ
จะ
อันนี้พม่า
เหมือนฮังเล เพราะว่าใส่มัสลาใส่
ใช่
มันเหมือนข้าวหมกไก่อีกอะ
เหมือนข้าวหมกไก่อันของอัน
แต่มันเป็นข้าวเหนียว
ของคนไทยอ่ะ
พออายุมันเยอะขึ้นมันก็เนาะ
อายุน้อยไงน้องดำอายุน้อย
จะเรียกมาอีกเมื่อไหร่นะ
ขอบคุณค่ะ
กินจนเบื่อเยอะตอนอากาศ
จะเรียกมาอีกเมื่อไหร่
ได้ของกลับบ้านด้วย
จะเรียก
ว่าใดเจ้าสาวเจียงไฮ้
จังคำ
โอ้ยสุมาก็
เจียงค <laughs> สาวเจียงคำจะเนี่ยอย่างเจ้าอู้มาเลย
อ้อ
ประกาศได้เลยเจ้าว่าเลยเลย
ค่ะ
โชว์เสื้อโชว์เสื้อ
โชว์เสื้อรีวิวเสื้อค่ะ
ต้องเก็บมากัน
รีวิวให้เพื่อนค่ะ
ดูทันสมัยเนาะเออ
ในสลัด
เจ้าโอเค เอาใหม่ สวัสดีค่ะใหม่
ยังอ่อนๆของพี่นั่นมันแก่
โอ้คนงามมารยาทงาม
เริ่มอลังการ
ใช่ไหม
โอ้ตะกี้ฝนตกแดดออก
กี่ชั้นนั่นน่ะ
ที่เหมือนจะออกสีออกแดงๆแต่ว่ามัน
เออของพี่ฝนออกแดงๆ
ไปไหนกันสาวๆ
เดินหาเก็บผักค่ะ
เก็บผัก ไปเก็บผักป่า
ไปหาเก็บผักป่า เออเราจะมีคลิปผักป่ากับเขามั่งแล้ว
เลิศเจ้า
เราไม่มีเลย
<laughs> เดี๋ยวจะไปบอกว่ามีผักอะไรมั่ง
เลิศก็เจ้าแต่เลนของน้องดาดูดีกว่านะคะ
<laughs> แล้วไปเก็บผักป่าต้องสวยเบอร์นี้เลยเหรอคะสาวๆ
ไม่ได้เลยหรอกค่ะไม่ได้ค่ะ
ฮะ เดี๋ยวเอาไกลๆให้เห็นเต็มตัวนะคะ แต่ละนาง
กลัวน้อยหน้า
<laughs> ไหนผักอยู่ทางไหนคะเจ้าภาพ
เก็บผัก
พี่นิด
ค่ะจะพาไปเก็บผักมาค่ะ
<laughs>
เราจะไปเก็บผักป่าค่ะ
เจ้า เดี๋ยวโตยก้นไป
อันข้างบน
อันนี้
ผักเสี้ยนไม่ใช่เหรอ
อันนี้ผักเสี้ยน
ตรงเวลาเขาเราเดินมา
เสียงมันดังมากเลยอ่ะ เสียงดังมากเลย
ดาก็เรียกเป็นเท้าเป็นนางที่รถต้นมันนางนะ ถ่ายยังไงดี พี่ได้เหมือนดาไงขาเล็กตัวข้างบนใหญ่ก็ใส่เสื้อผ้ามือลึกกระช่องกระแทก
อันนี้เป็นเจ้าของสนาม มีม้าไหม
มีแต่หล่อ
มีแต่ล่อนะคะ
มีอาซิโนกับหล่อ
เพราะว่านางมี bed and breakfast นะคะ ใครสนใจมาพักได้ <laughs>
ไม่ขับรถเหมือนได้ขับรถไปเที่ยวด้วยนะไหมนะทำบ้านเมียค่ะ
ฮัลโหล
ตัวเลยเหรอ
โอ้เจี๊ยบมันหิวข้าวหรือเปล่าเนี่ย มันมาดูคนเนี่ย
ไอ้ตัวผู้หมดเลยนี่
อ๋อแล้วล่ะย่ามันเต็มพังเหรอ
นี่คือสะเดาเหรอ
ผักเสี้ยนผักเสี้ยนค่ะ
อันนี้ผักเสี้ยนดอง
ได้ผักเสี้ยน
ไหนไหนเก็บให้ดูด้วย
อันนี้ผักเสี้ยน
เก็บให้ดูด้วย
อันนี้ผักเสี้ยนนะคะเอาไปดองค่ะอร่อยค่ะนี่จะบอกผักเสี้ยนมันเริ่มจะแก่แล้วเนี่ย
โอ้สาวๆเก็บผักกันแบบ
เก็บชะอมค่ะชะอมนะคะ
อันนี้คือชะอมป่า
ชะอมป่า คือมาอยู่เมืองนอกหาเก็บผักเก็บหญ้ากินนะมันจะขึ้นช่วงนี้แหละค่ะ
โอ้ย ตรึมเลย <laughs>
พี่เชื่อไหมว่าตอนได้อยู่เมืองไทย
กำลังอวบอวบ
เด็กน้อยน่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ได้เก็บผักมายอดยาว
แล้วพอไปอีกเดือนสองเดือนเดี๋ยวมันก็ผอมเป็นเปรตไม่ค่อย
เรื่อย
แล้วก็แข็งด้วยนะ
อร่อยต้องรีบกินนะแข็งด้วย
ช่วงนี้มันกำลังสวย อวบ
ช่วงนี้มันกำลังออก ทั้งอวบทั้งอ้วน
กินบ่อยแล้ว ตรงนี้
พวกเราก็หาเก็บกินนะกินผักกินหญ้าอยู่ต่างประเทศต้องแปลงเอา
<laughs> เป็นมาดามเหรอ <laughs> นี่ผักอะไรคะ
เขาเรียกอะไรไม่รู้
<laughs> เออ
เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเอาทอดใส่ไข่นะ
ลวกกับน้ำพริกก็น่าจะอร่อยเนาะ
ลวกกับน้ำพริกก็อร่อยมันเหมือนในผักอะไรนะผักปังอ่ะ
มันจะลื่นๆแบบนั้น
รสชาติประมาณนั้นแหละผักปังน่ะลื่นๆ
ชอบยิปซีเดี๋ยวนี้มันงามงามยิปซี สวยมากเลย
เอา รอกล้องด้วย
จะไปฮัก
นี่น้องดาดูตรงนี้ น้องดามานี่
ทีนี้จะ โอ้ดูยอดสะออนมากสะออน <laughs> บ้านเราสะออนเนาะ สะออนนะอุ้ยลวกจิ้ม
เอาไปเก็บเลยไปเก็บเลย โอ้ <laughs> ได้เยอะละ
เยอะนะคะไปอีกค่ะ
เพราะกินคนเดียวมันก็ไม่หมดสักทีไม่ไหวเนาะ
เก็บหญ้าด้วย
แตกเนี่ยพี่
โอ้ยอดเต็มเลยอ่ะ
มันแตกเขาเด็ดมันก็แตก
อันนี้ เป็นร้านอาหารของคุณเจี๊ยบนะคะ เป็น Bed and Breakfast ด้วย ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวจะใส่ที่อยู่ข้างล่างคลิปไว้ให้นะคะ จ่ายค่าโฆษณาไหม <laughs> เอามา present เอาเองเนอะ อันนี้เป็นชื่อร้านของคุณเจี๊ยบเขานะคะ เห็นไหมมีรูป Bed and Breakfast ด้วย มีเบอร์โทรด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยที่อิตาลีนะคะ
ขอเข้าไปกินกาแฟสักแก้วได้ไหมคะ
ใส่แว่นก่อน จำได้ไหมตอนนั้นมีไอ้นุชไอ้ ปานีเนาะถ่ายกันอยู่ตรงนี้หมดเลย
ขึ้นชั้นม.4 ชอบด้วย นี่มาหลายโรงเรียนเหรอเจอ
สีสวยสวย แดดมาอีกแล้วตะกี้ฝนตกอยู่ดี
แต่ก็ดีนะมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
นี่ไงพี่ดอกบรอกโคลีเนี่ย อร่อย
ๆผักปลาผักปลา
ดอกบรอกโคลีค่ะพี่
มาเก็บผักป่าในสวนป้านิดนะคะทีนี้
อร่อยน้องดานี่
โอ้ดูป้านิดปล่อยให้บรอกโคลีเป็นดอกหมดเลย ปลูกไว้เยอะกินไม่ทัน
เอาไปทำผัดนี่ก็ได้นะ
เอาไปผัดอะไรพี่
ผัดก๋วยเตี๋ยวพี่เนาะ ไปผัดก๋วยเตี๋ยวใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ
โอ้กำลังงามเนาะ
เนาะ
เนาะ
โอ้ยสะอ่อน
สะออนจัง
สะออนสะออน ยังดียังเหลืออยู่นะพี่
เอาไปผัด
ดอกบรอกโคลี อร่อยมาก ใช้แทนคะน้าได้เลยนะคะ
ตำน้ำพริก
คะน้าหมูกรอบ
น้องดาทำอะไร ในสวน
มันได้กินตลอดเลยเนาะ
นี่หมดแล้วอ่ะ
พี่มันได้กินตลอดเลยนะดอกอันนี้เนาะใช่ไหมพี่
ได้กิน
ได้กินตลอดดูยังอ่อนๆอยู่เลยดอกบรอกโคลีน่ะ บุก ผึ้งจะต่อยเรา
โอ้
ปอดลง สวยงาม
เออ มันเยอะมากเลย
อันนี้มันกำลังอ่อน เดี๋ยวมันก็ยาวสุดลวดก็ผอม
โอ้
ดูนี่
มาได้ผักเสี้ยนป่า
ใบมันอย่างเงี้ย ไอ้ฝนใบมันได้อย่างเงี้ย น่าจะ
พอได้อยู่ พอได้อยู่ ตรงนั้นมันแกนไปแล้ว
โอ้ย อวบอ้วนดีเนาะ
เออ ใบมัน ยอดมันอวบอยู่ อันนี้หญ้าเนี่ยพี่นิด
ฝน ฝนนี่
อันนี้หญ้า
เห็นไหม
เออ
โอ้ย เสียง
อวบอยู่
เสียง
เสียงดัก เสียงเวลาเด็ด กรอบ เห็นไหม แต่อาเซียมันชอบใบกระเทียมมากกว่าผักเสี้ยน
เนาะ พี่ก็ว่าใบอันกระเทียมอร่อย
อันนี้ต้นหอมนะ
นี่หอมยังไงที่ตัวเองว่า
ได้แยกปลูกได้พี่เนี่ย เนี่ย
โอ้ สาระพินิจผักงามว่ะ
อันนี้แรดดิชเขาก็สวยเชียว
เห็นไหม
เป็นหัวแล้ว กวนมันอบแล้วมันก็ลงมาเนาะ มันร้อนอ่ะ
โอ้ย กะเพรา
ใหญ่เท่าไหร่หรอก ไอ้ฝน
อ๋อ นี่มันก็กินแค่นี้นะ
พันธุ์ที่กินเล็กๆ
อ๋อ นี่มันกินเล็กๆ อ๋อ
แต่ถ้าพันธุ์นั่นมันจะมีอีกแบบหนึ่ง พี่หว่านไว้ แล้วทีนี้ก็ย้ายมาปลูกเอา
ขอบคุณค่ะ ที่ชวนมาหลังชวนใหม่ได้นะ
วันหลังชวนมาใหม่
เออ ได้ ได้
สลัดจะได้หุ่นสวยๆ